สวัสดีครับ อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise กับช่อง EverydayOPTC กันเหมือนเดิมนะ เรามาเล่น Treasure Map กันครับ โอ้โห รอบนี้แบบ โอ้โห ขนาดคิดว่าตัวเองจัดทีมดีแล้วนะ ไปเจอบอสโคบี้ ที่บอกว่าพอตายจะมี damage แสนห้าไง ผมก็แม่งเอาทั้งโล่ลุง buff ผ่าครึ่ง อะไรไปหมดทุกอย่างก็ว่ากัน damage ได้แน่ๆ สุดท้ายแม่งโดนหมื่นเอ้ยโดนแสนห้าเท่าเดิม ตายไปสองรอบ โคตรกวนตีนเลย <laughs> ก็ ก็มานั่งเปลี่ยนจัดทีมเปลี่ยนทีมนิดนึงเนาะ แล้วก็น่าจะไม่ใช่น่าจะได้ทีมแล้ว ได้ทีมผ่านแล้ว ก็เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมด้วยนะครับพยายามพุ่งตรงไปหานกนะ เก็บนกให้ได้นะครับ ไม่งั้นบอสรับไม่โผล่ในส่วนของโคบี้เนี่ย ผมมีเปลี่ยนแค่เรือ ตอนแรกผมใช้เป็นเรือวานไง แล้วก็ด้วยความที่มันกัน damage ไม่ได้ มันโดนแสนห้าเต็มๆเลย ผมก็เลยใช้เรืออะไรก็ได้แหละ ที่มันได้ buff เลือด เอช พี เพิ่มด้วย อย่างไอเรือของเตโซโลเนี่ยมันจะได้ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่า เพราะฉะนั้นก็ใช้ไปก็ได้เนาะ แต่ว่าฉลามวาฬมันได้แค่ สองหมื่น ไง ผมกลัวมันจะไม่พอ ผมก็ไม่แน่ใจมีลำอื่นอีกไหมนะ อันนี้ก็ได้ Thousand Sunny ก็ได้ จะเพิ่มเลือดให้ หนึ่งจุดสาม เท่า อันนี้ไม่ได้ เพราะนั้นก็ลองเลือกดู ลองเลือกเรือดูนะครับ เอาที่แบบมันเพิ่มเลือดให้เรานิดนึง ผมก็เลือกเป็นไอเตโซโลเนี่ยแหละมันได้พลังเยอะสุดแล้ว หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ได้เงินเพิ่มอีกนิดนึงด้วย ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ อ่า ในส่วนของเพื่อนกัปตันเนี่ย ผมยืมเป็นบักกี้ที่ปลดกุญแจทองแล้วก็อบิลัก อันกลางอ่ะที่มันเอาไว้ล็อก ล็อก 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 ล็อกกันปิดใช้ไม้ตายได้สองครั้งอ่ะ Limit Special Use อันนั้นอ่ะ เลเวลห้านะครับก็ต้องเข้าไปดูก่อน เวลาเจอมันจะแบบกดเข้าไปเลยไม่ได้ ก็ต้องกดเข้าไปดูก่อนว่า อันนี้เขาปลดยัง ด้านล่างเป็น สิบหก turn มันยังไม่ปลดไง แล้วก็อบีหลักแค่สาม ผมไม่ยืมเนาะ อย่างนั้นเนี่ยตะกี้ได้ แต่ว่าอบีหลักเขา เอ้ย เขาไม่ได้ปลดกุญแจทอง ซึ่งแบบเนี้ยโอเคครับ เขาปลดกุญแจทอง ด้านล่างมันเป็นตัวเลข สิบห้า ถ้าเป็นตัวเลข สิบหกอ่ะผมไม่ยืม ถ้าเป็น สิบห้า โอเค แล้วก็อบีหลักสามช่อง ด้านบนอันกลางเลเวลห้า ถือว่าโอเคนะ เอ๊ะ ตัวไหนวะ ตัวนี้ปะโอเค ด่านแรกอะกดผ่านไปเลยนะครับแล้วด่านที่สองเราจะโดน อ่าย้อน turn ไม้ตายสอง turn แล้วก็จะมี สิ้นหวัง Despair เก้า turn แล้วก็จะมีโลฟ้าอีกหก turn นะครับในส่วนของสิ้นหวังเก้า turn เนี่ยมันเป็น skill ของบักกี้เนาะถ้าเราโดน สิ้นหวังใส่ มันจะไปลด มันจะทำให้สิ้นหวังเนี่ยกลายเป็นศูนย์เลยแล้วก็จะไปลด cooldown สอง turn ให้เราแทน เพราะฉะนั้นในด่าน ในด่านที่สองเจอโคบี้เนี่ยผมจะใช้แค่ super class ของ หนวดดำแล้วก็ตี ให้ตายเลย และพอมาถึงด่านที่สามนะครับ ดูพลังดูเลือดดีๆนะอย่าให้ต่ำกว่าแสนห้านะมัน มันกันไม่ได้จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ง ไม่รู้ว่าเป็น bug ลุงบันเขาใส่แล้วใส่ keyword อะไรผิดในระบบหรือเปล่า แต่ ไม่รู้มันอาจจะทะลุ โล่ทะลุ buff พลังป้องกันทุกอย่างอะไรเลยก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่ง ผมอาจจะอ่านตกไปหรืออาจจะเกมไม่ได้บอกก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ามันโดนแสนห้าเต็มๆเลย มาถึงผมก็ใช้ X Super ของบักกี้ แล้วก็ใช้ไม้ตายบักกี้นะครับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ใช้ มิสเตอร์ Tree ต่อด้วยบักกี้ครั้งที่สอง ใช้อัลบีดา และก็บักกี้ครั้งที่สาม จริงๆแล้วไม่ต้องใช้แล้วนะครับแค่นี้ก็พอหรือถ้าอยากจะใช้ก็ใช้มันครบๆไปก็ได้ถ้าใครพลังเหลือต่ำกว่าแสนห้าใช้วาสโกช็อตมันจะ heal เพิ่มอีกหมื่นห้าก็ save หน่อย ส่วนออก้าออก้าจริงๆก็ไม่จำเป็นแล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครกลัวตีไม่ตายเลเวลหลังๆนะครับมันก็จะ base attack ให้เรา อีกเท่าไหร่อ่ะอีก พันสองร้อยห้าสิบ ก็เยอะเยอะเหมือนกันนะทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะมากๆเลยส่วนหนวดดำไม่ต้องไปใช้นะครับแล้วก็ตีไปได้เลย อย่าใช้บักกี้ตีตัวแรกนะอย่าใช้ rush บักกี้นะครับไม่งั้นเลือดมันไม่พอ โดนแสนห้าเต็มๆแม่งโคตรเยอะหายหมดเลยนะอย่าใช้บักกี้ตีตัวแรกนะครับไม่นั้น rush ติดเราตายเลยนะ แล้วก็พยายามวิ่งเข้าหาเนื้อครับ เก็บเนื้อให้ได้เยอะๆเนาะ ถ้าไม่ได้เนื้อก็ขอให้ได้การ์ดนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะได้ ไอ้รูปแผนที่อ่ะ มันจะ ทำให้ เลเวลของด่าน Treasure Map เนี่ยมันเพิ่มเร็วขึ้น แต่จริงๆก็ต้องไปลุ้นแหละว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า มันจะ มันจะสุ่มติดหรือเปล่าอีก โอ้ ข้ามเนื้ออีกแล้ว นี่เล่นมาสี่รอบไม่ได้เนื้อสักก้อนเลย ไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ถ้าสี่ก็ไปตก หีบลุง เอ้า ไม่ติด อ่า ใช้สามก็ได้ อ่า ไปเอาหีบ ยังไงก็เอาหีบนะ ผมไม่เอาเหรียญ เหรียญเดี๋ยวไป เล่นเพิ่มอีกแค่รอบเดียว มันก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ อ่า ได้หีบลุง ก็พยายาม จริงๆ ไอ้ ไอ้หินสีที่ปลดอันใหญ่สุดเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ไง ผมอยากได้อันเล็กกับอันกลางมากกว่า หรือไม่ก็ได้เป็นไอ้ใบสีฟ้าไปเลย ใบ ใบสีฟ้าแต้ม Treasure Map อ่ะ อันนั้น เอ้ย ไม่ใช่แต้ม Treasure Map คะแนนที่เอาไว้แลกของในร้าน Treasure Map อ่ะ อันนั้นนะ อันนั้นก็ดี ในส่วนของบอสเฮลเมมโป ผมตอนแรกอ่ะ อันนี้คลิป อ่า คลิป คลิปจัดทีมอ่ะ ผมบอกว่าผมจะยืม S-Hawk กับ Bonnie ใช่ไหม เอ้ย S-Hawk หรือว่า Bonnie ตัวใดตัวหนึ่ง แต่แม่งหายากมาก หายากจริง ผมก็เลยเปลี่ยน เป็นใช้ ใช้ อ่า ใช้กัปตันไคโดคู่ไปเลยนะครับ อาจจะได้คะแนนน้อยหน่อย แต่ก็ แต่ก็ช่างมัน อ๋อ คือจริงๆอ่ะ จริงๆแบบนี้มันก็ตายแหละ แต่ว่าถ้าใครกลัวไม่ตายเนาะ เอาเพคอมไปลบช็อตแทนก็ได้นะครับ แต่จริงๆไม่ต้องใช้นะ แต่ว่าเลเวลหลังๆอาจจะแบบโอ้โหสี่สิบห้าสิบเลยแหละ มันถึงจะได้ใช้ เพราะนั้นก็ใครใช้ไคโดคู่ ช่างมันไปก่อนแล้วกัน ไว้ถึง สี่สิบห้าสิบ แล้วมันไม่ตายจริงๆอ่ะ ค่อยหา support ลบช็อตไปใส่ หา support ลบช็อต อ่าลบกี่ turn วะ เปิดดูโพยแป๊บหนึ่ง ลบช็อตได้สาม turn นะครับอาจจะใช้ support สามตัวสี่ตัวก็ได้นี้ก็แล้วแต่ เอาให้มันลบได้ถึงสาม turn แล้วกัน ด่านที่หนึ่งก็ตีผ่านไปเลยนะจริงๆจะใช้ไม้ตายไคโดไปก็ได้นะครับถ้าขี้เกียจตีผ่านในสองด่านแรกอะ มันปลิวหมดเลย แล้วพอเข้าด่านที่สามไม่ต้องทำอะไรเลย ไคโดดีดปลิวตาย เอาไม่ตายแล้วอ่ะ อ๋อตายตายตายคือเลเวลแรกๆอ่ะที่ผมเล่นมาคืนนี้ก็ไม่ได้เยอะนะเลเวลเจ็ดเอง คือเลเวล สองเลเวลสามสี่อะไรเงี้ยไคโดตัวแรกก็ดีดตายแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นพอเพคอมมันออกมาทำให้ ช็อตของลูฟี่ตัวเดียวหายมันใช้แค่ลูฟี่ตีตัวเดียวมันก็ตายแล้วไงมัน มันไม่ได้แบบ ต้องใช้ทั้งหกตัวแต่ว่าถ้าใครอยากให้มันแบบ ช็อตหายได้ทั้งทีมอ่ะอาจจะใช้เพคอมไม่ได้อาจจะต้องใช้เป็นเลลี่ตัวนึงมันลดได้สอง turn ใช่ไหมเลลี่ support เลลี่ตัวหกดาวม่วงอ่ะมันลดได้สอง turn อีกตัวนึงก็ลองไปหาดูเนาะว่ามันมีตัวไหนที่ลดได้บ้างนะครับ และในส่วนของบอสตัวที่สอง ซันเดอร์โซเนียกับมาริโก งูเขียวงูแดง ตรงนี้ผมมีเปลี่ยนทีมนิดนึงจากตอนแรกอ่ะผมใช้ซันจิเป็นไอตัว Pirate King ใช่ไหมที่มันเอาไว้ลบโล่ทอง แต่ว่าเล่นไปรอบแรกแล้วผมลองเอาเลลี่ตี ดูโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ตายซันจิอ่ะ มันตีทะลุโล่ทองได้เพราะฉะนั้น ซันจิตัว Pirate King มันคูณแค่ หนึ่งจุดสองไงมันคูณน้อยผมก็เลยถอดมันออกไปเลยแล้วก็เอาตัวอะไรมาใส่ก็ได้ที่ผมมีคูณเยอะที่สุด ซึ่งไอตัว คูณ หนึ่งจุดสาม ตรงนั้นอ่ะผมไม่มีแล้วผมมีแต่ตัวคูณ หนึ่งจุดสองห้า ก็เลยเอา ซันจิซันจิเหมือนกันแต่ว่าแค่เอามาใส่เฉยไม่ได้เอามาทำอะไรเลย เอามาใส่แค่คูณแต้ม สำหรับทีมนี้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องมีลูกทีมก็ชนะมีเลลี่แค่สองตัวก็พอ support ที่ผมใส่มาก็ไม่จำเป็นนะครับผมใส่ support solo ให้กับ เลลี่ซึ่งมันจะได้ buff ชนะสีเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสาม มั้งสำหรับตัวละครสีเหลืองผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะ หนึ่งจุดสาม มันน้อยมากๆซึ่งมันไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็บอสตัวที่สามก็เป็นบอสเลลี่เนี่ยแหละ จากที่ใช้เป็นกัปตันก็ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแทน ผมจะใช้ จินเบสองตัวเนาะ แล้วก็ตัวหลักๆก็จะมีแค่ชอปเปอร์อีกตัวเดียว ส่วนอีกสามตัวที่เหลือ ผมใส่เข้าไปอย่างนั้นแหละ เอาตัวคูณเยอะที่สุดใส่เข้าไป ไม่ได้จำเป็นอะไรเลย ด่านหนึ่งด่านสองกดตีให้ตายไปเลยนะครับ พอเข้าไปแล้วจะโดนปิดไม้ตาย ทุกตัวเลยทั้งหกตัวเลยห้า turn ใช้ชอปเปอร์ลบเนาะ แล้วก็จะมีโจมตีเบาลงแปด turn แล้วก็จะมีโล่ฟ้าห้า turn ใช้จินเบสองตัวเนี่ยลบออกได้ทั้งหมด มาโกเอามาแค่ให้ได้ buff chain ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดเจ็ด ไม่จำเป็นเนาะ ใครไม่มีไม่ต้องใช้นะครับ จริงๆผมจะเอาออกอยู่แล้ว เสียเวลามัน ต้องมานั่งแบบ support เด้งขึ้นมา ผมว่ามันเสียเวลา วิธีการเล่น Treasure Map ให้ได้แต้มเร็วๆอ่ะ พยายามใช้ทีมที่มันจบเร็วๆ อย่าพยายามเสียเวลากับ แค่ support เด้งเข้ามาแค่แบบสองวินาทีอ่ะ เอาจริงถ้าเราจะปั่นคะแนนนะ ถ้าจะเล่นไปสักแบบ ยี่สิบสามสิบ ด่านนะ เสียเวลามากเหมือนกันนะครับ อ่าเสียไอ้ตรงนี้ก็เสียเวลา ถ้าใครมีน้ำยาเหลือนะ ยัดเข้าไปเลย ไม่ต้องมาให้มัน ขีด น้ำยามันเลื่อนขึ้นเสียเวลาเนาะ เวลาจะปั่นคะแนนพยายามทำทุกอย่างให้มันเร็วที่สุด ด่าน โบอาแฮนค็อก อ่าผมใส่ support ผิด ผมเปลี่ยน support นิดนึง อ่าควีนควีน support ผม ไม่ใช่เลเวลห้า เดี๋ยวผมขอออกไปยัดก่อน เวลาจะออกอ่ะให้กดที่เมนูนะครับ แล้วเลือกอันกลาง suspend มันจะออกโดยที่ ไม่ได้เสีย เลเวลของ Treasure Map ไปอ่ะ โอเค ยัดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กลับเข้าไปใหม่ คือที่ผมยัดควีนเข้ามาเพื่อจะให้มันลบโล่ฟ้าให้ได้เพิ่มอีก สอง turn อันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากได้เนาะ แล้วก็เพื่อนที่ใช้เนี่ย ผมจะยืมเพื่อนเป็นเบอร์เจสล่างหกดาว เป็นตัวอะไรก็ได้นะ เอ้ยไม่ไม่ใช่เป็นตัวอะไรก็ได้ เป็น แบบไม่ต้องกดเข้าไปดูว่าเลเวลของเขาเป็นอะไรอบิหลักอบิรองเต็มไหม กดกดเข้าไป ไม่ต้องมีอะไรพิเศษนะครับ ด่านที่หนึ่ง สองก็ตีผ่านไปเลย พอไปถึงด่านบอสมีข้อแม้นะครับ ห้ามใช้ไม้ตายด็อกคิวนะ ผมใส่ด็อกคิวมาแค่คูณแต้มเฉยๆนะครับ ห้ามใช้เลย คือที่ห้ามใช้อ่ะ มันเป็นเพราะว่า ถ้า คือถ้าเราใช้อ่ะมันจะทำให้ไอ้ศัตรู เขาได้ โล่ลุงเพิ่มเข้ามา มันก็เลยจะทำให้ผมตีบอสไม่ตาย เริ่มแรกนะครับ ไอ้ปิดไม้ตายเนี่ยผมใช้เดวอนก่อน เดวอนมันจะปิดอ่า มันจะเอา ปิดไม้ตายออก ก็ต่อเมื่อกัปตันเราเป็นสายหน้ากาก หรือว่าไดเวนนะครับ ถ้าไม่งั้นอ่ะ ถ้าเราใช้สายอื่นอ่ะ มันจะไม่ลบ ปิดไม้ตายให้ ระวังกันนิดนึงเนาะ แล้วก็จะใช้เบอร์เจส จับไปลบโจมตีเบาลง ใช้คันจูโร่ก็ได้ครับ จะลบ buff ผ่าครึ่งกับโล่ลุงผิดกับโล่ฟ้า โล่ฟ้ามันเหลือสอง turn ผมจะใช้คิง พอใช้คิงเสร็จควีนออกมาลบโล่ฟ้า ที่เหลืออีกสอง turn ให้ จะใช้ super type ของเบอร์เจสก็ได้ แล้วก็กดตีได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะ ได้ damage ที่แรงขึ้นไปหา support buff แก้วเข้ามาเพิ่มได้นะครับ อ๋อผมตีผิด อ่าพยายามใช้เบอร์เจสตีตัวแรกเนาะ ถ้ากดเบอร์เจสตีตัวแรกมันจะเป็น skill กัปตันของเขาไง ที่มันจะไปลบ barrier ออกได้หนึ่ง turn เราไม่ต้องมานั่งตี ยี่สิบฮิตนะครับ ใช้เบอร์เจสตีตัวแรกแล้วตัวอื่นค่อยตีตาม สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปก็เป็นด่านบอส S-Hawk S-Hawk ผมจะ ใช้เป็นทีมเดิมทีมเดียวกับที่เจอกับโคบี้เลยแล้วก็ ยืมเพื่อนเป็น อ่าบักกี้เหมือนเดิม เลเวลไม่ใช่เลเวลอ่าปลดกุญแจทองแล้วก็อบีหลักอันกลาง เอ๊ะจำเป็นไหมวะแป๊บหนึ่งดูก่อน อ่าโอเคตัวนี้ไม่ต้อง อันนี้ขอแค่ปลด กุญแจทองอย่างเดียวก็พอ ในด่านที่สองนะเราจะโดนเผาไหม้ สองหมื่น นะครับอันนี้ไม่มีตัวไปลบมันนะครับพยายามตด <laughs> บอกพยายามตด <laughs> เอาใหม่พยายามกดไม่ใช่ตดโอ้ยพยายามกดให้ติดเกรดนะอย่ากด perfect นะครับไม่งั้นโดน perfect ละ สองหมื่น แล้วก็จะโดนสิ้นหวังแปด turn damage หลังจบ turn อีก สองหมื่น นะครับแล้วก็จะมีโล่ฟ้าอีกหก turn ในส่วนของสิ้นหวังเนี่ยก็จะเป็น skill กัปตันของบักกี้นั่นแหละ ที่พอเราโดนสิ้นหวังมันจะไปลด turn มันจะลบออกให้หมดเลยแล้วก็จะไปลด turn ไม้ตายให้เราสอง turn แต่ว่า กัปตันของเราอ่ะมัน skill ไม้ตายมันเต็ม max อยู่แล้วมันก็จะไม่ได้ลดเพิ่มให้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้แค่ super class ของหนวดดำแค่ตัวเดียวแล้วก็ตีให้ตายเลย ห้ามตี perfect ไปถึงด่านที่หกนะครับ buff แม่งจุกจิกไปหมด เยอะอะ <laughs> ตั้งตั้งแปดเก้าอันผมไม่อ่านแล้วกันเนาะ ไปเรื่อง step การใช้ไม้ตายเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใช้ไปบอกไปเดี๋ยวผมใช้อะไรทำอะไรถ้าผมจำได้เนาะผมจดมาแต่ไอ้นี่ผมจดมาแต่ step การใช้ไม้ตาย มาเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าผมใช้อะไรลดอะไรบ้างเริ่มแรกเลยผมจะใช้กัปตันบักกี้เพื่อลบสอง turn ไม้ตาย แล้วก็จะใช้บักกี้นะครับ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะใช้มิสเตอร์ทรีมิสเตอร์ทรีเนี่ยมันจะไปลบพิษเนาะลบพิษอ่ะมันจะไปลบ มันจะไปเปลี่ยนแก้วพิษด้วยให้กลายเป็นแก้วตรง มันจะไปลบอ่า มิสเตอร์ทรีผมเอาไปลบอะไรวะ มิสเตอร์ทรี มิสเตอร์ทรีผมเอาไปลบโจมตีเบาลงได้หก turn หมดเลยเนาะแล้วผมจะใช้บักกี้ครั้งที่สอง บักกี้ครั้งที่สองจะไปลบ buff ผ่าครึ่งของบอสทิ้งไปเนาะ แล้วก็ ใช้อาวิดา ใช้บักกี้ครั้งที่สามครับ จริงๆแค่นี้ก็พอแต่อยากจะใช้ วาสโกช็อตด้วยก็ได้ หรือจะใช้ ออก้า ต่อก็ได้แล้วแต่เลยจะหรือจะไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็กดตีไว้นะครับรอบแรกตีไม่ตาย เหลือครึ่งหนึ่งโดยประมาณ แล้วก็ตีรอบที่สองซ้ำไปครับ น่าจะเล่นได้ยาวๆแหละทีมผมน่าคือถ้าจะให้ปั่นจริงๆนะผมว่าเลเวล หกสิบเจ็ดสิบน่าจะ น่าจะน่าจะเล่นได้ จากที่คำนวณ damage คร่าวๆนะถ้าผมกดคำนวณไม่ผิดนะครับ หกสิบเจ็ดสิบน่าจะเล่นได้แต่ผมไม่รู้จะมีเวลาปั่น ถึงขนาดนั้นไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับสำหรับเล่น Treasure Map ทีมของผมก็จะประมาณนี้จะประมาณนี้เนาะหวังว่าทีมไม่ใช่หวังว่าทุกคนที่มีทีมเหมือนผม จะ เล่นได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ และก็เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ผมเออผมต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปลงอีกประมาณ อย่างน้อยก็ต้องมีสองวันอะ ถึงแม้มันจะ มีด่านอะไรมาใหม่ก็แล้วแต่ผมอาจจะไม่ได้ลงเนาะแต่ผมคิดว่าช่วงนี้ไม่น่าจะมีแต่ถึงมีอ่ะผมก็คงไม่ได้ลงนะครับลูกผมแม่งป่วยอีกแล้วเข้าโรงพยาบาล ก็ อันนี้แฟนผมเขาเฝ้าอยู่ เดี๋ยวต้องไปสลับ กันนิดนึง เพราะฉะนั้น ผมอยู่โรงพยาบาลอาจจะไม่ได้ลงคลิปเพิ่มนะครับ ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรมาใหม่เนี่ยแล้ว แล้วถ้า ผมสะดวกเมื่อไหร่แล้วถ้ากิจกรรมมันยังไม่จบ แล้วมันแบบ ดูจากสถานการณ์ดูจากเวลาอะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะ ลงได้แล้วน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวจะมาลงให้นะครับแต่ว่าถ้ามันแบบ เฮ้ยกิจกรรมมันอีกวันเดียวก็จบแล้วอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้ลงเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวยังไง รอดู รอดูสถานการณ์ของผมอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าผมลงคลิปได้เมื่อไหร่ก็ไม่น่าจะเกินสามวันนะครับทุกอย่างน่าจะกลับมาเรียบร้อยเหมือนเดิมและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม